สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัวันนี้พบกับรายการสองล้อพาเพลินนะครับผมวันนี้อยู่กับ
บ พี่ออฟครับผม
ครับภูมิครับวันนี้เราอยู่กันที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
อากาศสดใส
ใช่ครับผมซึ่งตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นกันแล้วนะครับผม
ครับหนาวมาก
ตอนเช้าก็สิบหกองศานะครับผม
พี่ภูมิไม่หนาวแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ก็ยี่สิบหกแล้วผมเริ่มชินนะครับผม วันนี้เราจะไปถ่ายรูป กันด้านในนะครับผมเพราะว่าช่วงเนี้ย เขาเริ่มปลูกต้นไม้ตามจุดต่างๆเยอะแล้วครับพี่ครับ
อ๋อ บานกันเต็มเลยนะครับ
ใช่พี่ครับวันนี้เราจะถ่ายแบบผู้ชายกับดอกไม้ครับผม
มันจะ work เหรอ
สนใจไหมพี่
มันจะดีเหรอ
อ่า อ่า
แมนแมนอย่างเราเนี่ยนะ
อ่าลองไหมพี่เผื่อเป็นแนวทางให้
<laughs> ผู้ชายกับดอกไม้
อ่าแนวทางให้ผู้ชมอ่ะพี่สนใจไหมพี่
อ๋อ โอเคครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปกันเลยนะครับ ไปพี่
จักรยาน
โอ้พี่คนเยอะมากเลยพี่
อืม คนมาเที่ยวเยอะ
ใช่ครับผม
ดอกไม้สวยๆโอเค
เราถ่ายกันตรงนี้ก่อนไหมพี่ สวยดีนะเนาะ สวนแรกสวนสวัสด
สวัสดีครับ
ี
สวนสวัสดีเราก็ต้องสวัสดีสวนนะครับ
ครับผม
จุดแรกของเราครับผม
ครับ
ดอกไม้เต็มเลยไปดูกันดีกว่าครับ
มาเลยครับ ไปพี่ พี่มาอยู่ด้านหน้าพี่เออตรงนั้นก็เลยพี่ Jingle bell jingle bell jingle
มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ตรงนี้น่าสนใจ
ครับผม
ตรงนี้น่าสนใจ
สวนธนาคารแห่งประเทศไทย
แบงค์ชาติ
ครับเรามาดูด้านในกันดีกว่า
ดูข้างในกันครับ
หนึ่งสอง
กดแอป
เฮ้ยมุมแล้วพี่ เรือนกล้วยไม้ครับสวนกล้วยไม้
ที่นี่แหละ ที่นี่แหละแหล่งรวมเลยห้ามพลาด
เข้ามาเลย หนึ่งสองสามครับอีกรูป ครับพี่ หนึ่ง
แสงเยอะๆหนึ่งสอง สาม อืม
หนึ่งสองไอ้มุ้งพี่ หนึ่งสองเอาไป
โอเคไปที่อื่นต่อดีกว่าตรงนี้สวยมาก
พี่สวยสวยพี่ สวยสวย
ไปเอาต้นคริสต์มาสยักษ์ คริสต์มาสหนึ่ง สองสาม
สวนนานาชาติ
ประเทศ ภูฏาน
หนึ่งสองสาม สวนประเทศเนเธอร์แลนด์ สวนประเทศเนเธอร์แลนด์
สวนนานาชาติ
ประเทศตุรกี เดี๋ยวพี่ หนึ่งสองสาม
ลูกปั้นมันร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ถ่ายรูปในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผม
ก็ได้เยอะนะ หลายรูปเลย
เนาะแล้วก็หลายห
<laughs>
ลายสวนเนาะ
ไม่รู้คนเจ็บหรือเปล่า
อ๋อแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่สนใจจะมาถ่ายรูปใน บริเวณของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมสวนเขาเปิดกี่โมงนะครับผม
แปดโมงเช้าครับ
จนถึงกี่โมงครับผม
หกโมงเย็น
อ๋อครับผมแล้วก็ด้านในก็จะมีบริการเช่าจักรยานเนาะครับผมถ้าแบบนี้คันละหกสิบบาทถ้าแบบนี้ล่ะครับผม
ใช่ บาท เสือภูเขาหนึ่งร้อยบาทครับ
อ๋อปั่นได้ทั้งวันใช่ไหมครับผม
ปั่นได้ทั้งวันข้างในกว้างมาก
ปั่นได้ทั้งวัน
มีหลายจุดให้ถ่ายรูปครับผม
อ๋อ ครับผมอันนี้เราก็ยังถ่ายกันไม่ครบเนาะ
ไม่ครบ เดี๋ยวต้องไปเก็บอีกครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สิ้นปีแล้วเนาะเป็นเดือนธันวาคมนะครับผม
สิ้นปี โควิดก็ยังเหมือนเดิม
เนาะแล้วก็ พบกันใหม่ ในปีหน้านะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ ดูคลิปของเราอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมออฟครับผมสองล้อพาเพลินนะครับ เนื่องในโอกาสที่จะถึงปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาสนี่นะครับผมจะผมก็จะขออวยพรนะครับ ให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิดนะครับหรือโรคภัยต่างๆนะครับแล้วก็ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังที่หวังครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับภูมิจากสองล้อพาเพลินนะครับผม เนื่องในโอกาส คริสต์มาสและ ที่จะขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมจะขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานการเงินขอให้รุ่งทั้งปีนะครับผมแล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมครับบ๊ายบาย